ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ที่หลักกิโลเฮียนครับ FC มาติดตามตัวเลขไปฝาก FC เนาะครับเนาะ ร่างทรงครับ ร่างทรงปู่อุดมนาครับ FC มาทำพิธีขอเลขอยู่ที่ศาลตาเซยายมีเนาะครับ FC เนาะเฮียนครับหลักกิโลตัวนี้เฮียน อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ FC เนาะ มาหาตัวเลขไปฝาก FC งวดวันที่16กันยายนพศ2567ครับ FC ร่างทรงปู่อุดมเนี่ยครับ ฮ้องโป่งๆออกมาเลยครับเป็นตัวเลข3ตัวครับ3ตัวบน2ตัวล่างเด็ดๆครับงวดนี้สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ อาจารย์กำลังทำพิธีครับ FC เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิพาไปรับชมรับฟังกันครับว่าเด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะ โอ้คนหลายครับ FC นักแสวงโชคนี่มาหลายแห่งครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ รวยกันยกช่องเด้อครับงวดนี้เนาะครับเนาะ มีกองยาวมาเล่นถวายเพิ่นอีกครับ FC เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปรับชมรับฟังกันครับ เด็ดๆ3ตัวครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งด้วยนะครับ
ดูตามช่องอื่นๆนะครับตาม ช่อง YouTube ต่างๆนะครับทาง
เนาะรวยๆมันๆครับ
นะครับหรือว่าทางช่อง
กำลังครับกำลัง
ประวัติ สายสื่อกันก็ยังดูนะครับ
สาธุสาธุเข้ามาเด้
นี้เสียของและประวัตินะครับขออภัยนะครับถ้าหากว่าแทรกซ้อนไปทางช่องอื่นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ
พูดนะครับก็พูดไม่กล่าวบอกกล่าวที่หลักกิโลนะครับเพื่อที่ทำการบอกกล่าวแล้วก็ ส่งเอาตัวเลขให้
ครับผมครับสวัสดีครับ
สังเกตนะครับสังเกตนะครับผม เห็นนิ้วซี่นิ้วเดียวครับผม
ครับผมท่านผู้ชมเนาะปูเพิ่นสี่ใส่หลักกิโลครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงสิพาไปเบิ่งครับ ตอนนี้ยังก็ไปเบิ่งบ่ทันได้ครับยังอันนั้นอยู่ สอง
เป็นเลขอะไรครับ
21บ่
82บ่
เป็นตัวไหนครับ FC
62หรือ 82
ให้ FC เบิ่งนะครับเด้อ
เราจะเห็นข้างหนึ่งสองนิ้วแล้วก็เห็นนิ้วโป้อีกข้างหนึ่งครับผม
มันจะสื่อถึงอะไร จะสื่อถึง8ไหม
ตีซอยกันเด้อครับ
ดูครับดู นิ้วชี้
ครับหนึ่งหนึ่งก็เลขหยังล่ะ
เป็น4ไหม
พอเที่ยงก็เบิ่งบ่คือกันครับคล้ายๆเลขหนึ่งบ่นี่ก็
เป็น6 หรือเป็น 8
สอง
สามบ่
สอง สองหยังล่ะครับน่ะ21บ่
บ่รู้เรื่องหรอกปุ้ย
ยังอีกบ่นี่
ยัง
เรียบร้อยแล้วไหม
เสียงสวรรค์เนี่ยปู
เนาะ ถ้าฟังอีกครับหามีสองตัวราง
726นะครับ726นะครับท่านผู้ชม
726 726
ไม่แอดใช้ไม่ได้แล้วเด้อ พอถอดออกมันก็มีปัญหา
ถูกทุบสาธุสาธุได้พอดีเลย
โอ้พอเที่ยงหมานะครับโยนมาใส่มือพอดีเลย
ปูทั้งพี่
โอ้โยนใหม่พอดีได้สองอันครับผม นี่ครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วนี่
726นะครับแต่2 ตัวรางนี่จักสิเป็น12บ่ครับท่านผู้ชมก็บ่มั่นใจเด้อ
เครื่องห้อนเกินไปเนาะ
รอฟังไปอีกนะครับท่านผู้ชม726
เอาให้มันเป็นให้มีเทียนสา726
สาธุ
สาธุสาธุ726ครับ
26 คุณ
ครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมนำครับ
นุนะครับ
มันมีผู้ใดหูตึงหูแวมาอยู่แถวนี่
ปูภาษามามีผู้ใดหูตึงมา FC ก็ได้คือสิได้ยินเนาะครับผมเนาะ
อยากฟังซ้ำครับปู
สองตัวของกูกัน12 17
1217
เข้าไปไหนวะ
สามตัวก็เอาให้มันเป็นหมุนเวียนเอาอยู่ในหันนั่นละ
ปูบอกให้หมุนซ้ายหมุนขวาเด้อครับผม
อย่าเสียมาขอเก่งขอคังแล้ว
โอเคพ่อสนิท
สามตัวอีกนะปู
กูตูพากันปรึกษาหาเรื่องกันแล้วล่ะ ตาจานตาเซ่ยายมี งวดสีมา ก็ได้ปังปังคือเก่า
สาธุ
สาธุสาธุครับสาธุครับ
บางทีซ้อมึงไปดัดแปลงใหม่เด้อมึงยังอดอดแอดแอด
<laughs> โอ้ยปู
ว่าว่าให้ก็เถียง
เสียงซ้อมีปัญหาเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
<laughs> ปูบ่ประทับใจเสียงซ้อครับผม แต่ว่าเพิ่นให้3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม726 726
เก็บมวนๆให้กูเนี่ยเป็นหยังลูกหลานบาทในเมี่ยงของกู เฮ็ดออดออดเอ็ดเอ็ดเป็นหยัง ให้มวนมวนก็เก่าเด้อ งวดสิมานี่เด้อ
สาธุสาธุครับสาธุสาธุ
สาธุ โอ้ FC เพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นพอได้ยินครับผมเว้าใหม่นะครับ
จะแม่นแต่กูเอาหลาย
ขอเข่งๆนะปู
FC เพิ่นเข้ามาทีหลัง
โชคลาภลอยของกูงวดนี้ เอาให้มันเป็น ใส่เทียนสาไขมันแก้มแกงเด้อ 726
สาธุสาธุ726ครับ ครับผม FC เนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
อยู่หลักกิโลเดี๋ยวมึงพาหนูว่าโขกันเนี่ยไปหยัง
แล้วก็เลข2ตัวครับผมท่านผู้ชมเนาะมาแล้วครับท่านผู้ชมเลข3ตัวครับ726 726ซื้อเอาเลยครับ FC อย่าลืมครับเลข6นี่หมุนลงเป็นเลข9นะครับ FC เนาะเป็น729ก็ได้ครับเพราะว่าปู่เพิ่นว่าเอาให้เป็นเอาให้เป็นครับ FC หรือว่า1212ก็ต้อง21ครับ1771ครับ FC นี่แหละครับวันที่16กันยายนพศ2567ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเนาะ คันถามีหม่องใดเด็ดๆแม่นๆเดี๋ยวทีมงานนี่สิไปติดตามมาฝาก FC ทันทีครับสำหรับคลิปนี้กศิลา FC ไปก่อนครับเนาะ มื้อนี้ครับมื้อนี้ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับผม
ครับ ครับ